เข้าสู่ช่องกัปตันดัมซิ่งครับผม
รอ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 
มาลุยครับ เอฟ ซี
เลย
แม่เดี๋ยวฝากเอาหมวกให้พ่อหน่อยนะ
ให้กับ นะครับทีมงานแล้วนะครับ
หมวกหมวก
พร้อมนะครับครบ
หลุมบ่ฮะ
ทุกอย่างอุปกรณ์เครื่องตัดเครื่องเชื่อม
บ่
นะครับแล้วก็ลูกพี่ผมนะครับจัดการเลย
จะน้ำจะมากเลย หลุมบ่ฮะ บ่
ตีเป๊กแล้วพี่น้องนะฮะ
เป็กเรือ
มาถึงไม่รอช้านะครับ เอฟ ซี
วาง
บ่
เพื่อ
ถังแล้ว
ใส่น้ำ
ไม่ให้เป็นการเสียเวลา
นะครับเตรียมตัว
เอาให้มันง่าย
เดี๋ยวเราลุยกันเลยดีกว่า
เดี๋ยวเรา
ครับผม
มา
ก็
มา
มา
อ่ะตัน
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว
นะ
ครับผม
ไป
นึกว่ามาเลย
อ่าผมรับ
ตอกเป๊กตอกเป๊ก
เป็นแผนกตอกเอง
ตอก
เรื่องตอกไว้ใจผมตรงไหนครับ
มักตอกต้นมักตอก
นะมองเลยหัวพี่บ่าวไปข้างบน
อ่าจับดี
ตรงนู้นเนาะ
อ่าเนี่ย
ปรับตะปูก่อน
มันตอกไม่ลงอ่ะตรงนี้
ตรงนั้นแล้วตรงนั้นแหละ
มีตะปูอยู่บนลูกพี่ฮัน
เริ่มตีพัง
มันยิงนะมัน
พังพังพัง
มาแล้ว
ตีพังตีพังมันบ่บ่ยาก
พัง
ตีพัง
ตีพัง
มันบินไปปลายท่านอยู่นี่
ขนาดแดดไม่มี
ไปตัวไทยอีกคนละ
อืมเออ เรียกว่างนะจม
มองมองหน้านี่บ่
แม่ฝากเอาไม้ให้หน่อย
ขนาด ไอ้นี่เนาะแน่นปักเลยเนาะ
ได้
ร้อนดินดินเหนียว
ดินมันเปียกน้ำเนาะ
ดิน
แบบโอ้โหแน่นปึ๊กเลยเอา
ห้องไหนก้าวมาเงิน
ฝากมือนะ
เออ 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 โอ้ดูการยื้อแล้วพี่เอาออกดีกว่า
เนาะ
นี่บอกคนละ
อืมเออตรงอ่ะมันเรียกวางดิ วางดี เออนี่แหละ
ถึงกับต้องมีเสียงด้วยนะ
เอาวางก่อนอ่า
ต้องมีเสียงไม่งั้นมันจะไม่ลง
เออ อ่าเอาตรงเออเอาไป
อยู่ต้นไม่เห็นฮะ
เออเอามาให้ต้นเล็กเออตั้นห่างตัวเลย
ตัวตอนนี้
หืม
อะไรขาด
ห่างตัว
อ๋อผิดพลาดเหรอ
อ้าว
เออ
โอ้โห
พี่
โอ้
พี่วางผิดพลาด
เออ
ก็ผิดแรงเลย
เอาเอาตัวนี้ก่อนเอาตัวที่มันได้เนี่ย
มาไปเลยตีใหม่ได้เออ
อ่านผมไปเอาตัวนู้นก่อน
ร้อยเช้า
หัวมีหัวมี
เออ
ว้าย
จาเกินปิดเลย
อุ้ย
ระวังมือ
อุ้ย
ได้เลย
พี่ปล่อยนะ
ไปเลยครับ
อุ้ยยอดยอด คิดถึงใครเนี่ยตอนตอนตอนตอบนี่
อ๋อไม่บอกดีกว่า
อย่า
ทำไมมันลงแบบปัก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 เลยนี่ อ้อยอ่ะ
เย้
พี่เอก
ไป
ฮะ
อยู่อยู่ตรงโน้นอ่ะต้องต้องแบบนี้นะ
มา
ใช่ ต้องทำแบบนี้
เออ
อ่ะ เออ
อยู่โน่นทุบเบาๆไม่ได้นะ
อึ๊บ
อยู่ตรงโน้น
อึ๊บ
ปืนนะปักปืน
อู้
ตรงอดีต
อู้
เดี๋ยว
สวย
เอา
โอ้โหหัวเขา
ฮะ
ไม่มีใครเห็นใช่ไหม
เห็นอยู่
เหรอ
จังได้ต่อหัวหน้า
ต้องเห็น
แน่ ไป
ไล่ไล่บ่
เรือละเนี่ยตรงเสา
นี่บ่
เออเอา นะหางตรงตันหางมาหน่อย เออเอาตัวเนาะตรง
เดี๋ยวนี้
อืม มันที่ตกเนาะ
มันจะย่อน
โอ้โห
ได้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 หนักจะหักนะ
อุ้ยพี่ผมว่าจับข้างล่างดีกว่ามั้ง
เออ
เออ
เอามาจกเลย
เออ
โอ้เกือบเหลือที่ชื่อนี่นะครับผม
แกล้งใช่ไหมเมื่อกี้แกล้งใช่ไหม
เกือบมือขาด
ไปแล้วเว้ยกูก็ชู่แล้วเลย
เออ
โอ้
เกือบเหลือที่ชื่อนะครับผม
อ่ะตอนนี้ก็เบื้อง
อยู่อยู่อยู่
นะครับคลิปนี้แล้วก็
ต้นต่อหลักเป๊กนะทุกท่าน
อ่าตรงนี้สักสักหลักเนาะ
เดี๋ยวเราก็จะ
เอาอีกสักหลักหนึ่งเนาะ
มีไหมแหลมแหลม
เออ
ข้างๆนะ
กันหย่อนนะ
ได้ไหมเออโอเค
พอดีเลยเรามีเหล็กตัวนี้ไว้ทำโอ้ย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 
เออ
ผมว่าด้ามเสียมน้ำจนดินมันอ่อนผมผมตอกด้วยสอง
อ๋อจ่อ
นะทุบสองครั้งลงไปข้างล่างเลย
อ๋อมือเติมมือนะ
ดูจังหวะง้างแล้วก็โอเค พอจับให้ได้อยู่
เห็นไหม
ถ้าแบบนี้
จับได้เนาะ
โอเค ขอบคุณครับเรียบร้อยดี
โอเค ฝั่งนี้น่าจะอยู่แล้วเนาะ
อืมอ๋อนะฮะ
เอฟ ซี
ตอนนี้เบื้องต้นก็ได้ผังแล้วนะท่าน
เราก็ใช้ หลักนะทั้งหมดหนึ่ง
งานเดินดีนะขอบคุณน้องทีมงานเนาะ
สองสาม สี่
ที่มอบ
ห้า
เอาตุ๊กตามาให้
หก เจ็ด แปดเก้า
เออ
ฮะ
สิบนะครับสิบหลักพอดี
กว้าง
ในการตอกเป๊ก
สามคูณห้า ตัวบ้านตัวร้านเออสามคูณห้า
ตัวร้านพี่เอกเผยแล้วครับสามคูณห้าครับผม
ประมาณนั้นนะ สามคูณห้า ใช่ไหมลูกพี่สามสามคูณห้าบ่
ความกว้างนะ
เนาะ
และยาวดิ
กว้างสามยาวห้า
กว้างสามยาวห้านะครับผม
อืม นะที่วางแผนไว้เมื่อเช้า
นี่
นี่แหละ
เป็นไง โอเคไหมดูดู
พอเที่ยวหน่อย
โอเคโอเค
พอดีเนาะ
เออ
กว้างแบบนี้บ่
คืออันนั้นคือวงนอกมัน
อืม
มีจ็อกนะมีจ็อกเอง
นี่จอกมีหมด
แต่ว่ามันจะจกเข้ามาประมาณนี้ กว้างสาม
จอกมันก็จะอยู่เกือบนู่นเกือบถึงแผ่นอลูซิง
เกือบ ถึงเล็กเลยข้ามมันอ่ะ
อืม ยาวนี่คือแนวนี้บ่
ยาวคือแนวนี้
อ๋อยาวแนวนี้
อ่า นี่กว้าง
ก็คือแนวนี้เนาะแนวนี้ห้านะครับ เอฟ ซี
อ่า
แล้วก็แนวนี้สาม
อ่า
เผื่ออนาคตเราสามารถต่อเติมได้
ต่อเติมได้
เพราะว่าหลังคาเนี่ยเราพยายามยกให้มันได้ระดับไว้เลยเนาะ
อืม
แล้วต่อเติมอะไรมันก็จะง่าย
ใช่
เผื่ออนาคตเราจะสรุปลงมาอีกอีกเสาหนึ่งข้างหลัง
อืม
มันก็ยังได้อยู่ไงถ้าว่า
ใช่
ตัวตัวแบบมันได้อยู่
คืออนาคตอ่ะ อันนี้พูดนอกรอบเนาะ
ครับผม
พี่อาจจะต่อด้านข้างไปทางโน้น
ฝั่งนู้น
แล้วก็ทำเป็นเก้าอี้ นั่งหันหน้าเข้านาปุ๊บ
อืม อ
เป็นเก้าอี้แบบที่เขานั่งนะยาวๆ
ืม
แล้วก็จะมีโต๊ะข้างหน้าแบบเนี้ย
ครับผม
แล้ววางแก้วน้ำวางโทรศัพท์แล้วก็หันหน้ามองทุ่งนามองป่าอะไรแบบเนี้ย
อ่า เจ๋วเจ๋วเจ๋วนี่คือนี่คือแผนการอนาคต
เออเอาไว้พวกเรามานั่งเล่นกัน อนาคตอนาคต
อ่าด้านนู้นเนาะอาจจะมี
อ่าเบื้องต้นเราเอาตัวนี้ไว้ก่อนหลักกันไว้ก่อน
อาจจะมี แต่ว่าเอาตัวหลักหลักๆนะครับผม
อืม
ไว้ให้มันได้ที่ไว้ก่อน
อ่าใช่
เรื่องต่อเติมก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึง
ใช่ใช่มันมันมันเป็นเรื่อง
เก็บเงินได้เก็บอะไรได้เนาะ
อีกอีกยาวไกลอีกนานตัวนั้น
หนทางอีกยาวไกลฮะ
แต่มองให้ให้ดูให้เห็นภาพว่า
หลักๆใช่
ถ้ามันเสร็จสมบูรณ์อ่ะ มันจะจะประมาณนั้น
อือฮึ
สวยงามแบบนั้นแหละ
เดี๋ยวหลักๆตอนนี้คือเอาตัวนี้ให้ได้ขายของให้ได้อะไรมิดชิดขึ้นก่อนเนาะ
ใช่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 
ให้มันดีกว่าตัวเดิมนะครับ ก็นี่แหละ เดี๋ยว รอนะฮะรอ วันนี้ก็ทำรอเรื่อยๆเดี๋ยววางแผนขุดหลุมขุดอะไรกันดึงเชือก
วาง วางไม้หินอ่อนอะไร
นะครับ
ต่างๆใน
ซึ่งเดี๋ยวจะมีทีมงานบางส่วนนะที่จะต้องเข้าในเมืองไปสั่งเหล็กนะฮะ
ใจดีด้วยเนาะ
ก็พวกเราอาจจะก็ก็เก๊กๆรอกันตรงนี้
วันนี้ขุดหลุมเลยไหมเนี่ยไม่บอก ยังยัง ยังบอก
เวลายังมีอยู่เนาะวันนี้วันจันทร์เนาะ อังคารพุธพฤหัสอีกสามวัน โอเคอยู่ นะ
เอฟ ซี ก็
เมื่อกี้พี่บ่าวก็โหลุยซะเต็มที่เลยลืมถ่ายคลิปนะสิโชคดีที่ผมเดินมาดูให้
ไม่รอทีมงานไง
อ๋อรอทีมงานอืม นี่ท่าน
แผนวันนี้ก็คือเท่านี้ก่อนเนาะเตรียมมานี่ก่อนแล้วก็ขึงเชือกใช่ไหม
นี่ดินที่เราถม ลงไปก็จะเป็นแบบนี้นะฝั่งนู้นยังสามารถเกี่ยวข้าวได้อะไรปกตินะสิ พอข้าวบริเวณนี้เนี่ยเกี่ยวเรียบร้อยแล้วเกี่ยวไปให้ปลาเรียบร้อยแล้ว นะครับ <coughs> ข้าวก็กำลังเริ่มเริ่มจะเหลือง นะเดี๋ยวก็ น่าจะไม่กี่วันอ่ะอาจจะได้เกี่ยวแล้วก็ พื้นตรงนี้ก็จะโล่งเลยทีนี้
ส่งพัสดุเหรอคะ
นี่ครับสิ
มีเบื้องต้นนะร้านที่ในสี่ก็จะได้
โอเคครับผม
มีร้านนะ
อัปเดตล่าสุดเนาะเช้านี้เราก็ เริ่มตอกหลักนะฮะตอกหลัก เพื่อที่จะเตรียมตีผังบริเวณนี้
อาจจะแบ่งกันเป็นสองทีมเนาะ
ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตาม ผลงานของพวกเรากันด้วยครับผมแต่ละวันพวกเรา จะได้ประมาณไหนเนาะ งานคืบหน้าไปยังไง
ตกหลักปิ๊กใน
ก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับผม คลิปนี้ก็จะขออนุญาตอัปเดตไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะ
ใน เอฟ ซี
สวัสดีครับ